สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ไม้ประดับทุกทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็พบกับผมช่องทองเก้าเก้านะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมกุหลาบสวยๆที่ร้านตุ๊กตาพันไม้นะครับ ตลาดต้นไม้คลองสิบห้า จะสวยงามจะเยอะแค่ไหน เราไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ ถึงจะเป็นหน้าร้อนกุหลาบก็ยังเยอะนะครับผม สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ นี่ครับ หน้าร้อนนะครับเนี่ย กุหลาบก็พอได้นะครับ ดอกอาจจะเล็กลง พาชมกันนะครับ นู่นนะครับ มีเยอะนะครับผม ตลาดต้นไม้คลองสิบห้านะครับ ที่ร้านตุ๊กตาพันไม้นะครับผม กุหลาบ มีกุหลาบขายนะครับ ก็มีขายทั้งปีแล้วครับผม ตอนนี้ก็เยอะนะครับ ร้านขายกุหลาบที่ใหญ่ที่สุดในคลองสิบห้านะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็มาแวะชมกันได้นะครับ มาหาซื้อไปปลูกกันนะครับ สีแดงเยอะมากครับช่วงนี้ เป็นกุหลาบสีแดงล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็มีชุดที่ลงใหม่ก็เป็นคละสีก็จะอยู่โซนนี้นะครับ ดอกยังไม่ค่อยบาน นี่ครับทางด้านหน้าผมครับ ตอนนี้แดดออกแรงมาก ร้อนนะครับ สักพักก็จะต้องไล่รดน้ำแล้วนะครับผม ส่วนเจ้ากลุ่มนี้ก็จะเป็นกุหลาบมอนนะครับ นี่นะครับกุหลาบมอน ดอกหอมๆ เป็นลักษณะกุหลาบมอนนะครับ ลักษณะดอกก็จะประมาณนี้นะครับ กุหลาบมอนดอกก็หอมนะครับผม สามารถเอาไปชงชาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกุหลาบอังกฤษนะครับ โซนนี้ จะเป็นกุหลาบอังกฤษนะครับ ดูที่ป้ายนะครับผม ราคาตามนี้เลยนะครับ กุหลาบอังกฤษกุหลาบเลื้อย ก็จะมีเป็นพวกพันธุ์สีน้ำตาลเลยนะครับ ดอกสีน้ำตาลนะครับอันนี้ ดูในกล้องอาจจะเหมือนส้มๆนะครับ จริงๆเขาคือสีน้ำตาลนะครับ ตอนนี้รถใหญ่วิ่งเยอะมากนะครับ เสียงก็ดัง ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ร้านอยู่ติดกับถนนใหญ่ ติดกับทางรถวิ่ง ส่วนนี้ก็เป็นกุหลาบสีส้ม ดอกสีส้มนะครับ ช่วงนี้สีส้มมาแรงนะครับผม สีส้มสดๆ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ Double Delight นะครับ ดอกหอมมากๆ นี่นะครับกุหลาบเลื้อยนะครับตอนนี้ กุหลาบอังกฤษกุหลาบเลื้อย ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ราคานี้ หาซื้อไปปลูกกันได้นะครับ ส่วนเจ้าพันธุ์มูแรงตอนนี้ดอกก็เริ่มจางเป็นสีชมพูแล้วครับ ส่วนเจ้าชัวเอมดอกก็เล็กลงนะครับ ยังมีอีกกลุ่มก็เป็นสีเหลือง นี่นะครับเป็นดอกกุหลาบสีเหลืองโซนนี้ มีอยู่สิบกว่าต้นนะครับ สวยๆงามๆหาไปปลูกกันได้นะครับผม จะวนมาโซนเดิมนะครับ โซนนี้ผมได้เลือกมาตั้งไว้นะครับ อันนี้ก็จะมีกุหลาบเขียวด้วยนะครับผม นี่นะครับดอก อันนี้คือกุหลาบสีเขียวนะครับ ดอกเขาดูเหมือนแปลกๆนะครับผม อันนี้สายพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้จักชื่อนะครับ แต่ว่าดอกหอมมาก มีต้นเดียวนะครับ สายพันธุ์นี้ สนใจแบบไหนดอกหอมพันธุ์เลื้อยพันธุ์อังกฤษก็มาเลือกชมกันได้นะครับ กุหลาบสวยๆที่ตลาดต้นไม้คลองสิบห้านะครับ ร้านตุ๊กตาพันไม้ครับ เป็นร้านขายกุหลาบที่ใหญ่ที่สุดในคลองสิบห้านะครับ ก็มาเลือกซื้อเลือกชม กันได้ ไม่ซื้อแวะมาถ่ายรูปก็ยังดีนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานมากเลย เพิ่งจะกู้ข้อมูลกู้บัญชีอีเมลคืนมาได้นะครับ เนื่องจากรหัสใส่รหัสไม่ถูกนะครับ กว่าจะทำได้ก็โหใช้เวลาเหมือนกันครับผม ตอนนี้ก็กลับมาได้แล้ว ก็จะทำ YouTube ทำช่องต่อไปนะครับ ทำคลิปลงให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามทาง YouTube Short ก็มีนะครับ ก็จะลงสลับกุหลาบมั่งกับเจ้าหมาขั้วโลกมั่งนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พามาชมประมาณนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ